ท่านว่าที่พันตรี กรพดรุ่งหิรัญวัฒน์อยู่ไหมครับเชิญครับ
อยู่ครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ และสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมว่าที่พันตรีกรพจน์รุ่งรัตน์วัฒน์ครับ สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 18 สื่อสารมวลชน นะครับ หมายเลขสมาชิก 003 ครับขออนุญาตอภิปรายเพิ่มเติมแล้วก็สรุปนะฮะการตรวจสอบการเงินของสำนักงานยุติธรรมที่สามารถจะสรุปได้คร่าวๆ 10 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ขออนุญาต ข้อที่ 1 ในเรื่องของความคิดเห็นของผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยนะครับสำนักงานผู้ตรวจสอบบัญชีได้ตรวจสอบรายงานการเงินของสำนักงานศาลยุติธรรมโดยครอบคลุมถึงงบการเงิน นะครับงบแสดงผลการดำเนินงานและงบการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์หนี้สินลงทุน ปี 3 สิ้นสุดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 นะครับผลการตรวจสอบแสดงเห็นว่า งบการเงินที่จัดทำขึ้นนั้นถูกต้องมาตรฐานในภาคบัญชีของภาครัฐและนโยบายบัญชีที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับส่วนที่ 2 ก็คือ เกณฑ์ในการแสดงความคิดเห็นนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ดำเนินการตรวจสอบมาตรฐานสากลในการตรวจสอบบัญชีรวมถึงการพิจารณาความเพียงพอ และการควบคุมภายในเพื่อตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบที่เหมาะสมโดยมีข้อบ่งชี้ถึงการทุจริตหรือข้อผิดพลาดที่มีนัยสำคัญนะครับส่วน ข้อที่ 3 ก็คือข้อมูลอื่นๆผู้บริหารได้ยืนยันว่า รับผิดต่อความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลการเงินทั้งหมดที่อยู่ในรายงาน และไม่มีการละเว้นข้อมูลสำคัญที่ทำให้รายงานการเงินขาดความถูกต้อง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไม่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอื่นใดที่อาจมีผลนะครับต่อการตรวจสอบอันนี้ยังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือในส่วนของความรับผิดชอบนะครับของผู้บริหารและผู้มีหน้าที่นำกับดูแล นะครับผู้บริหาร ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำงบการเงินตามมาตรฐานการบัญชีที่กระทรวงการกำหนดรวมถึงการจัดระบบควบคุมภายในที่เพียงพอนะครับ ผู้บริหารยังมีหน้าที่การเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับเหตุการณ์หลังงบการเงินที่อาจมีผลต่อรายงานทางการเงินนะครับ ส่วนข้อมูลการเงินเรามีที่ทาง ศาลยุติธรรมกำหนดมาก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน นะครับรวมทรัพย์สินประมาณ 72,650 ล้าน 297,579 บาท 25 สตางค์ นะครับสรุป และข้อสังเกตก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสรุปว่าการเงินที่นำเสนอโดยสำนักงาน ศาลยุติธรรมมีความถูกต้องตามมาตรฐานและไม่มีข้อบ่งชี้ถึงการทุจริตหรือข้อผิดพลาดที่มีนัยสำคัญ ทั้งนี้การรายงานการเงินได้รับการตรวจสอบและรับรองโดยผู้บริหารและผู้ที่มีหน้าที่นำกับดูแล ระดับสูงของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ส่วนข้อที่ 7 ในส่วนของหนี้สินและสินทรัพย์ สุทธินะครับ มีหนี้สินหมุนเวียนเจ้าหนี้ระยะสั้นก็ดีนะครับหนี้สินโอนและรายงานค้างจ่าย นะครับมีเงินฝากระยะสั้น นะครับรวม เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 1,950 ล้าน 58,107 บาท 22 สตางค์หนี้สินไม่หมุนเวียนก็จะมีในเรื่องของเงินกองทุน นะครับจากสำนักงานศาลยุติธรรมเงินหนี้ เงินโอนระยะยาวเงินฝากระยะยาว นะครับรวม 17,309 ล้าน 438,285 ล้าน 18 สตางค์รวมทรัพย์สินกับ รวมทรัพย์สินสุทธิกับส่วนทุนนะครับตรงส่วนนี้อยู่ประมาณ 72,650 ล้านบาท 297,579 บาท 25 สตางค์นะครับ สำหรับ สำนักงานศาลยุติธรรมนะมีรายได้และค่าใช้จ่ายประมาณ งบรายได้ จากงบประมาณของรัฐที่มอบให้กับศาลยุติธรรมประมาณ 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ 22,982 ล้านบาท 258,039 บาท 46 สตางค์นะครับมีรายได้จากการลงทุนการบริจาคก็ดีรายได้อื่นก็ดีนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนของบุคลากร 17,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตข้อ 9 ข้อ 10 นะฮะข้อมูลอื่นๆข้อ 10 ก็คือข้อมูลทั่วไป นะครับที่การตรวจสอบจากการรายงานนี่นะครับสำนักงานศาลยุติธรรมซึ่งจัดตั้งขึ้นตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชที่ 2540 เพื่อสนับสนุนบริหารงานและยุติธรรมและศาลยุติธรรมโดยมีบทบาททางด้านการจัดทำงบประมาณและบริหารทรัพยากรของศาลยุติธรรม สำหรับศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีสำหรับศาลยุติธรรมครับมีหน่วยงานในสังกัดทั้งหมด 287 หน่วยงานที่ได้รับงบประมาณและการบริหารเงิน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาเปรียบเทียบ สำหรับงบประมาณนะฮะงบประมาณปีที่แล้วกับปีนี้นะครับของศาลรัฐธรรมนูญของศาลยุติธรรมนะครับ สำหรับข้อที่1ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน นะครับปี 2566 นะครับมีสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ 1,650 ล้านบาท เพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว นะครับซึ่งมีสินทรัพย์หมุนเวียน 1,481 ล้านบาท โดยการเพิ่มขึ้นนี้มีจากเงินฝากประจำระยะสั้นและเจ้าหนี้โอนและรายการค้างอื่นๆนะครับส่วนที่2ก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ก็ปี 66 นะครับ มีสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 15,359 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2565 ซึ่งสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนรวม 12,700 ล้านบาทนะครับส่วนที่3สินทรัพย์ สุทธินะครับปี 66 มีสินทรัพย์ สุทธิ 72,650 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 2,000 จาก 2,565 ซึ่งมีสินทรัพย์สุทธิรวม 68,817 ล้านบาทนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือรายได้จากการดำเนินงาน นะฮะปี 66 นะครับมีรายได้รวม 26,941 ล้านบาทเพิ่มขึ้น จากปี 65 ซึ่งมีรายได้รวม 6,234 ล้านบาทโดยรายได้หลักมาจากงบประมาณของรัฐบาล และรายได้จากการจัดการเงินทุนสำรอง จ่ายนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือค่าใช้จ่ายต่างค่าใช้จ่ายนะครับ มีปี 2566 มีค่าใช้จ่ายรวม 26,178 ล้านบาทลดลงจากปี 65 ซึ่งมีค่าใช้จ่ายรวม 25,748 ล้านบาท นะครับโดยค่าใช้จ่ายหลักมาจากการใช้จ่ายทางด้านบุคลากรและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินและการบริการต่างๆนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือรายได้สุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับปี 66 มีรายได้สุทธิหลังจากค่าใช้จ่ายก็คือ763ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 65 ซึ่งเป็นรายได้หลังหัก ค่าใช้จ่ายแล้ว485ล้านบาทด้วยกันนะครับ สำหรับข้อที่ 7 เป็นงบประมาณสำรอง จ่ายนะครับปี 66 มีการเบิกจ่ายงบประมาณสำรองจ่าย 22,227 ล้านบาทใกล้เคียงกับปี 65 นะครับซึ่งมีการจ่าย งบประมาณสำรองจ่าย 20,038 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ส่วนข้อที่ 8 ในส่วนของหนี้สินนะครับก็ปี 66 มีหนี้สินรวม 17,309 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 65 ซึ่งมีหนี้สินรวม 14,185 ล้านบาทโดยเป็นเจ้าหนี้หลักจากการชำระ จากการค้างชำระสินค้าและบริการและก็เงินกู้ยืม นะครับส่วนข้อที่ 9 ก็คือเงินทุนสำรองจ่าย ปี 66 มีเงินทุนสำรองจ่าย656 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 65 ซึ่งมีเงินทุนสำรองจ่าย รวม596 ล้านบาทนะครับแล้วก็ข้อที่ 10 คืองบประมาณการดำเนินการสำหรับปี 66 มีการเบิกจ่ายงบประมาณดำเนินงาน 23,186 ล้านบาทใกล้เคียงกับปี 65 ซึ่งมีการเบิกจ่ายงบประมาณค่าดำเนินการ 20,038 ล้านบาทด้วยกันสรุปได้ว่าในปี 66 นี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญได้ ยุติธรรมนะครับได้มีการเพิ่มของ สินทรัพย์สุทธิรายได้สุทธิและงบประมาณสำรองจ่ายเมื่อเทียบกับปี 65 อีกทั้งมีการจัดการหนี้สินก็ดีรายได้ก็ดี การจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราขออนุญาตสนับสนุนในการจัดทำงบประมาณแบบนี้ครับขอบคุณครับ
เชิญท่าน